อีกหนึ่งประโยชน์ของแผงไข่ที่หลายคนอาจไม่รู้นั่นก็คือเขาสามารถจุดไฟติดได้ง่ายแล้วก็ติดได้นานมากเลยค่ะมาดูกันได้เลยนะคะนี่ค่ะถ้าที่บ้านใครมีแผงไข่เยอะๆนะคะทำเก็บไว้ได้เลยค่ะและอีกหนึ่งตัวช่วยนะคะนั่นก็คือน้ำมันเก่านั่นเองค่ะดำๆแบบนี้มีประโยชน์นะคะอย่าเพิ่งทิ้งเลยวิธีการก็ง่ายๆเลยค่ะนี่เลยพี่อ้อมก็จะใช้แปรงนะคะชุบไปที่น้ำมันค่ะแล้วก็ป้ายไว้ที่แผงไข่ของเราแบบนี้เลยนี่ค่ะเขาจะมีความแตกต่างกันมากเลยนะคะระหว่างที่ป้ายน้ำมันกับไม่ป้ายน้ำมันค่ะ เดี๋ยวพี่อ้อมจะทดสอบให้ดูตอนที่พี่อ้อมป้ายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เลย เราก็ป้ายให้ทั่วค่ะสามารถทำเก็บไว้หลายๆอันได้เลยนะคะ ก็จะมีประโยชน์มากเลยนะคะสำหรับที่บ้านใครยังก่อไฟหุงข้าวหรือว่าทำกับข้าวอยู่ค่ะที่บ้านของพี่อ้อมก็จะก่อไฟสำหรับนึ่งข้าวอยู่นะคะก็เลยต้องทำเก็บไว้เยอะๆเลยค่ะ นี่เลย เดี๋ยวพี่อ้อมจะป้ายจนทั่วนะคะเดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูกันค่ะ นี่ค่ะตอนนี้พี่อ้อมก็ป้ายน้ำมันไปจนทั่วเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ค่ะตัวแผงไข่เขาก็จะดูดซับตัวน้ำมันเข้าไว้นะคะนี่นะคะเดี๋ยวพี่อ้อมจะเปรียบเทียบให้ดูนะคะระหว่างแผงไข่ที่ซับน้ำมันแล้วแล้วก็ยังไม่ได้ซับนะคะมาดูว่าใครจะติดไฟทนนานกว่ากันค่ะนี่เลยเมื่อเวลาเราจะใช้งานคุณผู้ชมจะใช้กรรไกรตัดก็ได้ค่ะหรือว่าจะฉีกแบบพี่อ้อมเลยก็ได้ค่ะ นี่เลย นี่นะคะฉีกเขาออกมาเลย แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งค่ะตัวนี้ยังไม่ได้ซับน้ำมันนะคะ สีก็จะแตกต่างกันเลยค่ะ นี่เลย ในขณะที่เท่าๆกันนะคะเดี๋ยวพี่อ้อมจะจุดตัวนี้ก่อนนะคะหรือว่าจุดพร้อมกันเลยก็ได้ค่ะนี่เลย นี่ค่ะ ตัวนี้จะติดไฟง่ายกว่านะคะแล้วเปลวไฟก็จะแรงกว่าค่ะตัวนี้ก็จะค่อยๆติดแล้วก็ไล่มาแบบนี้นะคะนี่นะคะถ้าเราใช้ตัวนี้นะคะในการก่อไฟค่ะไฟก็จะติดยากค่ะแต่ตัวนี้นะคะนี่ค่ะไฟเปลวไฟสูงมากเลยนะคะเปลวไฟแรงมากเลยก็จะทำให้ก่อไฟง่ายนะคะสรุปเลยนะคะแผงไข่นะคะถ้าชุบน้ำมันค่ะสามารถใช้ก่อไฟได้แบบง่ายๆเลยนะคะคุณผู้ชมก็ลองนำไปทำดูได้เลย